วันนี้จะมาทดสอบ ในส่วนของการ ยิง ปืนแก๊สนะครับ ซึ่งเชื้อเพลิงก็จะเป็น แก๊สกระป๋องนะครับแก๊สกระป๋องจะเป็นแก๊สเติมไฟแช็กหรือจะเป็นในส่วนของแก๊สหุงต้มนะครับที่เป็นแก๊สกระป๋องต่างๆนะครับสามารถเอามาเติมนะครับเข้าได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เราสามารถใช้ได้ทั้ง แก๊ส นะกระป๋องเล็กก็ได้หรือจะเป็นในส่วนของกระป๋องที่ทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับอันนี้คือกระป๋องที่ทำขึ้นมาเองนะครับ นะ ตรงนี้นะครับจะใช้ลูกขนาด 1/4 นะครับหรือ 6.3 มิลนะฮะตรงนี้นะครับ กิโลหนึ่งประมาณ จากที่ดูใน Shopee นะครับ960 นัดนะครับตีไป900 นัดนะครับ ราคาอยู่ที่200 บาทนะครับเห็นล่าสุดใน Shopee นะครับแต่ถ้าดูในกลุ่ม ของคนที่เขาเล่นลูก8มิลหรือ ลูกไทยประดิษฐ์พวกปืนไทยประดิษฐ์ต่างๆที่เขาใช้ลูก 5/16 อะไรพวกเนี้ยนะครับเห็นอยู่ราคา100กว่าบาทนะครับ160 บาทนะครับจากที่ผมเคยซื้อมาเนี่ย1กิโลเนี่ย160 บาทนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูเป้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะทดสอบนะครับ ซึ่งระยะยิงนะครับวัดแล้วนะฮะทั้งสิ้นนะครับ17 เมตรนะครับ ในส่วนของตัวเป้า ผมจะมีวงอยู่ด้วยกัน2วงนั่นก็คือ วงเล็กนะฮะวงเล็กจะทำมาจากฝาขวดฝาน้ำอัดลมนะครับขนาดเท่ากับฝาน้ำอัดลมนะฮะ ส่วนขนาดตรงใหญ่นี้จะเป็นฝา เขาเรียกว่าฝา กระป๋องสีสเปรย์นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ จะยิงเป้าละ5นัดนะครับที่ระยะ17 เมตรนะครับ จะเริ่มทดสอบกันแล้วนะฮะ วิธีการใช้งานง่ายมากครับแค่ กดแก๊สนะครับ นะฮะบางคนเขากด1 2 3 4อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะฮะ แต่ผมจะกดนะผมจะลองกด อย่างนี้เลยฮะครั้งเดียวนะครับ การกดแก๊สเพื่อไล่ไอเสียนะครับที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่ออกนะครับ เมื่อกี้ นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับ ใส่ลูกครับ รอบบนก่อนนะครับ เล็งที่จุดกึ่งกลางนะฮะ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนนะครับ รอบแรกกันก่อนนะฮะ นะครับ นัดแรกที่ยิงเข้าวงแดงเนี่ยนะครับ จะเข้าวงแดงนี่นะฮะนัดที่2นะครับโดดออกมาตรงนี้นะฮะ นัดที่3นะครับ นัดที่4และนัดที่5เนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับ เห็นนะฮะ อ้าว